วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม Fish box กัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ช่องโม Channel วันนี้นะคะทุกคน ทุกคนคงเห็นจากปกคลิปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม Fish box กัน
Wow.
ต้องมีให้เลือกอยู่ 4 แบบนะคะ มีให้สะสม 4 ตัว ก็จะมีปลาการ์ตูน หอย แล้วก็แมงกะพรุน แล้วก็ secret นะคะทุกคน ในนี้คือเราอยากได้หอยค่ะ อยากได้หอยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะคะทุกคน แกะกันเลย ได้ยินไหม ทุกคนได้ยินหรอไหม ได้ยินเหรอ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว ตื่นเต้นอะทุกคนว่าเราจะได้ตัวอะไร ลุ้นมาก เราไม่ดูการ์ด มีการ์ดหรือเปล่าเฮ้ย มีการ์ดด้วย
Wow.
มันไม่มีซองด้วยทุกคน มันไม่มีซองอะ เราจะหลับตานะ ทุกคนเคยหนึ่งสองสาม เฮ้ย เราได้ปลาหมึก เฮ้ยทุกคนเราได้ secret เหรอ เฮ้ยทุกคนเราได้ secret ทุกคนเราได้ secret ด้วย เฮ้ย เปิดกล่องสุ่มได้ secret เลยเหรอทุกคน โอ้โหตื่นเต้นมากเลย secret ตัวแรกนะคะทุกคน เปิดกล่องแรกก็ได้ secret เลย
Wow.
น้องเป็นแบบเป็น squishy นะคะ ก็เล็กๆ squishy เล็กเท่ามือเลย squishy เล็กนี้ นุ่มด้วยเหมือนตุ๊กตาเลยอะทุกคน มันนุ่มมาก มันเป็นรูปปลาหมึก เฮ้ยทุกคนมันน่ารักมากเลยอะแต่น้องคล้ายๆแมงกะพรุน บอกไปว่าเหมือน ไม่เป็นไรอดได้หอยไม่เป็นไรค่ะเราได้ secret ไว้ในมือแล้ว ดีใจ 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 ดีใจมาก เดี๋ยวดูการ์ดของน้องกันนะคะ น้องมันนี่ปลาหมึก เฮ้ย ของจริงน่ารักกว่าในรูปอีกอะ ของจริงน่ารักกว่าในรูปอีก คลิปนี้เราก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน อยากให้แกะกล่องสุ่มอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีงบจะไปแกะให้นะคะทุกคน คลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย